หมวกกันน็อกหรูหราพรีเมียมแบบ Luxury เลยครับ กับ xlite X แปดศูนย์สาม RS Golden Edition วันนี้ผมพาไปรับชม สวัสดีมากครับ อยู่กันที่ HAMMERHEAD เช่นเคยนะครับ วันนี้มีรีวิวหมวกกันน็อกให้ชมอีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วนอกใจไปรีวิวบลูทูธมา แต่วันนี้กลับมาแล้วรีวิวหมวกกันน็อกตัวนี้เลยนะฮะ xlite X แปดศูนย์สาม RS Golden Edition นะครับ มาใหม่บอกตรงนี้ขออนุญาตหยาบคายแม่งโคตรสวยนะครับ พูดตรงๆพอแกะกล่องออกมาเห็นปุ๊บเท่านั้นแหละ โอ้โห ถูกใจมากๆ ผมเป็นเจ้าของแล้วแน่นอนหนึ่งใบแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปรับชมนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนิดนึงเป็น Special Edition นั่นแหละฮะ ที่เป็นสีทองอ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนี่ สีทองเลยนะครับ ในกล่องจะมีชิวทองแบบนี้นะครับ มาให้ด้วยแล้วก็ชิวใสปกติเขาก็มีมาให้ด้วย ถามว่าใครที่เคยซื้อ xlite X แปดศูนย์สาม RS ไปหรือว่า xlite X แปดศูนย์สาม เฉยๆไป แล้วอยากได้ชิวสีทองแบบนี้ไปใส่เพิ่ม ซื้อเพิ่มได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ สีทองจะมากับ Golden Edition เท่านั้นนะครับ ถ้าจะอยากได้ชิวทองก็คือต้องซื้อตัวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในกล่องก็ยังมี nose guard ให้นะครับ แผ่น Pinlock ก็ยังมีให้เหมือนเดิม สปอยเลอร์อีกชุดหนึ่งสปอยเลอร์อีกชุดหนึ่งที่เป็นแบบสั้นก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนเดิมนั่นแหละ เหมือนเดิมกับตัวตัวที่เคยรีวิวไปนะครับ อาจจะดูว่าเคยรีวิวไปหลายรอบแล้ว อันนี้เป็นรอบที่ สาม แล้วสำหรับ xlite X แปดศูนย์สาม RS นะครับ จะไม่รีวิวก็ไม่ได้ เพราะเขาสวยงามเหลือเกิน ทนไม่ไหวต้องหยิบมารีวิวให้ดูนะครับ ของเพิ่งมาถึงวันนี้เลยวันที่ สิบหก วันนี้ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งออกพอดีใครอยากจัดมาได้เลยนะครับ มีครบทุกไซส์นะครับที่ HAMMERHEAD มาดูของจริงมาลองได้เลยอ่ะไหนๆแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ โดยรอบอ่ะผมหมุนให้ดูสักหนึ่งรอบก่อนนะครับโลโก้ xlite เป็นสีทองเลยนี่โลโก้ xlite เป็นสีทองเลย ด้านข้างเขียน Golden Edition ไม่รู้เห็นไหมอ่าดูใกล้ๆนี่ตรงนี้เขียน Golden Edition นะครับ ด้านหลังก็มีโลโก้ xlite สีทอง ด้านข้างก็มีโลโก้ xlite สีทอง สีที่เคยมีพวกสีแดงสีขาวอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นสีทองหมดเลยที่เปลี่ยนไปนะ นี่ คือดูไฮโซเลยแหละ ดูพรีเมียมเลยแหละนะครับ เอาละไปต่อนะฮะที่ช่องลมนะครับ ช่องลมมีทั้งหมด แปด ช่อง ด้านหน้า สอง หน้าผาก สอง ข้างบน ช่องนี้นะครับ ข้างบนนี้ สอง ช่อง ด้านหลังอีก สอง ช่องอยู่ใต้สปอยเลอร์นะครับ เป็นช่องลมออกนะ เปิดเข้ามาด้านในนวมด้านในนวมด้านในยังเป็นสีเขียวเช่นเดิมนะครับนี่ สายรัดคางเป็น double D-ring เหมือนเดิม มี Emergency Quick Release ให้นะครับนี่สีแดงเราไม่ได้ใช้งานเองนะต้องบอกก่อนให้ผู้หน่วยกู้ภัยเขาใช้นะครับไม่ใช่ไปถอดเล่นๆอย่างนั้นไม่ได้คุณผู้ชมนวมด้านในเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อด้อยนิดนึงนะอาจจะเป็นข้อด้อยนิดนึงสำหรับหมวกใบรุ่นนี้นะครับ เขาจะไม่ได้เว้าสำหรับการติดตั้งบลูทูธมาให้ไม่ได้เซาะร่องโฟมเข้าไป ไม่ได้เว้าแบบกลมๆกัดร่องมาให้นะครับแต่ถามว่าติดตั้งบลูทูธได้ไหมติดได้ครับผมติดแล้ว เคยติดแล้วเคยเอาไปลองใช้แล้วด้วยมีน้องๆหลายคนที่ขับรถกับผมเนี่ยเขาก็ติดตั้งบลูทูธกับรุ่นนี้ใช้บลูทูธได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้น มั่นใจได้ติดตั้งบลูทูธได้นะครับ ด้านนอกเปลือกหมวกผมก็ลืมบอกไปว่าทำจาก pure carbon เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นคาร์บอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยน้ำหนักเบามากใบนี้เป็นไซส์ L น้ำหนักก็จะเยอะหน่อยเป็น หนึ่งพันสามร้อย ถ้าเกิดเป็นไซส์ M ก็จะน้อยลงกว่านี้เป็นพัน พัน พันสาม นิดๆแต่นี่มัน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ มันก็เกือบจะ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นวมด้านในสีเขียวที่เห็นนี้เทคโนโลยี ไฟเบอร์นะครับใช้เป็นเส้นใยไฟเบอร์นะครับ ทำขึ้นมานี่นะฮะแต่ละคางก็บอกไปแล้วนะ ดี ดี ring ทีนี้รวมๆก็จะประมาณนี้สำมามาเจาะลึกกันหน่อยสำหรับไฮไลท์ของ เอ็กซ์ แปด ศูนย์ สาม อาร์ เอส นะครับใครที่เคยดูไปแล้วก็น่าจะทราบแล้วแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบนึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังตัวนี้นะครับ เทคโนโลยี อาร์ เอ เอส Racing Aerodynamic Spoiler เป็นสปอยเลอร์แบบยาวนะเป็นสปอยเลอร์แบบยาวนี่ ในกล่องเขาจะมีอีกชุดหนึ่งให้เป็น winglet เป็นแบบสั้น คือปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือที่ผมเคยได้ยินได้ยินมาเนี่ยก็คือ มีคนซ้อนครับ แล้วใส่หมวกกันน็อกเหมือนกันไงหัวมันก็โขกสปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้ เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบสั้นแทนนะซึ่งถ้าขี่คนเดียวขี่สปอร์ตขี่อะไรก็อ่ะไม่มีปัญหาใส่ตัวนี้เลยได้อยู่แล้วนะครับแต่แล้วก็ที่สำคัญจะซื้อรุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่ซื้อเพราะว่าสปอยเลอร์นี่แหละนะยังไง เรื่องการใช้งานว่ากันอีกทีแต่ความเท่มันอยู่ตรงสปอยเลอร์นี่แหละครับ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือ แอล พี ซี นี่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ นวมด้านในสามารถปรับระดับศีรษะได้ ด้านหลังของศีรษะของคุณนะครับดึงให้มันรัดกระชับมาติดแน่นตรงนี้หรือว่าจะคลายออกมาหน่อยหรือไงก็ลอง adjust ด้วยตัวคุณเองนะครับ มันสามารถปรับได้ไม่ได้ใช้ไขควงไขควงไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรใช้มือเปิดออกมาดึงออกมานะครับใช้มือดึงออกมาได้เลยแบบสายนาฬิกาแบบนี้นะฮะ ดึงออกมาเลือกช่องที่คุณต้องการให้มันแน่นให้มันกระชับอะไรของคุณอันนี้แล้วแต่คุณนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปมันก็จะกระชับมากขึ้นนะฮะก่อนจะใส่แวะมานิดนึงนะครับก่อนจะใส่ให้ดูแวะมานิดนึง Shin guard ตรงนี้นะครับเป็นแบบใหม่เป็นแบบใหม่ที่ไม่เหมือนกับแบบเดิม จะยาวมากขึ้นนะครับมีผลกับ Aerodynamic เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างอะไรกับสปอยเลอร์ด้านหลังที่มีผลกับ Aerodynamic เขาก็รีดอากาศจัดเรียงอากาศใหม่นะครับด้านหลังสปอยเลอร์มีรู้อยู่แล้วว่าอากาศผ่านวิ่งเข้ามาชนทริลปุ๊บผ่านมานี้ใช่ไหม กดท้าย ให้หมวกมันนิ่ง ใครที่สายความเร็วสูงสายสปอร์ตจ๋าๆถูกใจแน่นอนนะครับเอาอะไรผมใส่ให้ดูเลย ว่าขึ้นไปอยู่บนศีรษะแล้วจะรู้สึกยังไงเป็นยังไงแล้วก็มุมมองด้านในเป็นยังไงนะครับเวลาใส่ชิลแล้วนะ ลองดูลองดู เคลียร์หูแป๊บนึง หมวกก็คือสายสปอร์ตเลยแน่นดีแน่นดีกระชับมากนะครับ กระชับแบบว่ารู้ได้เลยว่ามันจะนิ่งนะเวลาในความเร็วสูงๆอ่ะเดี๋ยวผมเปิดชิวให้ดูอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ นี่ เท่ไหมโคตรหรูหรานะฮะ สวยงามมากใส่แว่นดวงลองดู ใส่ได้แว่นใส่ได้นะครับใครที่สวมใส่แว่นสายตาใส่ได้เลย มุมมองด้านใน ถือว่า พอสมควรกว้างพอสมควรนะครับสำหรับบนบนและล่างบนและล่างนะบนและล่างซ้ายขวาก็ยังพอมองเห็นแต่อาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาซะทีเดียวแต่ยังมองเห็นอยู่นะครับส่วนส่วนชิวที่เป็นสีทองเนี่ยถามว่ามองกลางคืนเห็นไหมมองกลางคืนเห็นไหม ผมดูแล้วไม่หลอกตานะไม่หลอกตาแล้วกลางคืนน่าจะมองเห็นอยู่เพราะมันก็ค่อนข้างจะสว่างนะครับสีทองเป็นโทนสว่างอยู่แล้วแหละ นะขอถอดนิดนึง เออ มา เดี๋ยวดูต่อสีทองตัวนี้เพิ่งเปิดตัวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสำหรับในประเทศไทยนะครับแล้วก็เพิ่งมาถึงร้านวันนี้เลยวันที่สิบหกอ่าเดือนเดือนนี้เดือนอะไรเดือนเก้านะครับเพิ่งมาถึงวันนี้เลย ยังไม่มีใครได้ใส่แน่นอน เพิ่งมี คือมันเพิ่งมาถ้าอยากเออใหม่สุดๆก็คือต้องตัวนี้แหละสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือมองหาหมวกสายสปอร์ตแล้วก็สีที่ดูดูพรีเมียมดูไฮโซดู luxury นิดนึงตัวนี้ถือว่าเหมาะนะครับถือว่าเหมาะมากถือว่าควรเลยแหละ ที่จะ จับจองเป็นเจ้าของนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทก็จะถูกกว่าลายลายนักแข่งที่เป็นแชดเดวี่เป็นเปรูชิแต่ตัวนี้ราคาจะถูกกว่าเป็น สองหมื่นเก้าร้อย แต่ถ้าเอ้ยอยากถูกกว่านี้มีไหมมีเป็นลาย Hot Lap ธรรมดาพวกนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็จะถูกกว่านิดนึงแต่เพิ่มพันเดียวได้สีทองแล้ว ก็ลองไปคิดดูนะครับขอบอกลูกเล่นเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของมันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ nose guard ตัวนี้นะ เขาจะมี nose guard ตัวนี้คือ default เลยที่ติดมาให้ในหมวก อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบยาวคือมันจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง เวลาคุณหายใจลดลงไปเนี่ย มันก็จะผลักอากาศลงไปด้านล่างนะครับ ไม่ให้มันเกิดฝ้า แต่ทีนี้ตัวหมวกเนี่ยมันมีหมุดเห็นไหมฮะ มันมีหมุดใส่แผ่น Pinlock อยู่แล้ว คือ Pinlock เขาก็แถมให้นะ ใส่แผ่น Pinlock เข้าไปด้วยไอตัวนี้กดลมลงไป ยังไม่หมดแค่นั้นสำหรับเรื่องฝ้า ปุ่มตรงนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชม พอเปิดชิลสุดกดเข้าไป กดแล้วเรียบร้อยพอปิดชิลลงมา ชิลจะปิดไม่สนิทเห็นไหมครับ มันจะเผยอนิดนึง เวลาลมปะทะมันก็ลอดเข้าไปไล่ฝ้าให้เราเรียบร้อย ดังนั้นเรื่องฝ้าไม่ต้องห่วงไปขี่ในหิมะคุณก็ขี่ได้ แต่ใครจะไปบ้าบอนะครับ มันสวยงามเหลือเกินคุณผู้ชม ของใหม่ iPhone เปิดตัวเมื่อวานนี้ ตัวนี้ก็เปิดตัววันนี้เลย ตามกันมาติดๆ ของใหม่ยังไงก็ดีนะครับ ไม่ต้องห่วง สรุปโดยรวมสำหรับหมวกรุ่นนี้นิดนึงนะครับ xlite X แปดศูนย์สาม อาร์ เอส สำหรับตัวนี้เป็น Golden Edition นะครับ xlite เนี่ย Import italy อยู่แล้วนะครับ Import ทั้งใบนะ ไม่มีโรงงานผลิตแถวนี้เลย Import มาเลยทั้งใบ xlite Nolan เหมือนกันนะครับ Import อยู่แล้ว Quality เป็น italy เลย หมวกมีมาตรฐานมก อี ซี อี มีมาให้เรียบร้อย มาตรฐานยุโรปก็ได้มาแล้ว ความปลอดภัยหายห่วงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สีนี้นะครับเป็น Golden Edition ซึ่งต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตา อาจจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นได้มากนักสำหรับหมวกกันน็อกที่เป็นสีทองที่เล่นเน้นโทนทองแบบนี้อาจจะมี เอ จี วี มีบ้างที่อันนั้นคือรุ่นที่เป็นเป็น เจ็ดสิบ ปีหรืออะไรพวกนั้นไปนะครับ ก็จะเป็น special อีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือน่าจะจับต้องได้ง่ายขึ้น ราคาก็ไม่สูงมากนักอยู่กลางๆนะครับ สองหมื่นเก้าร้อย เท่านั้นแหละ ได้ของแถมอีกมากมายเลยของ italy เลย Import เข้ามาเลย ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่น่าที่คุณจะเสียไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ xlite X แปดศูนย์สาม อาร์ เอส Golden Edition นะฮะท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามเข้าเลยด้านล่างนี้ได้นะครับ หมวกกันน็อกราคา สองหมื่นเก้าร้อย Hammerhead ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือนกับบัตรเครดิตบนนี้ที่เดิมนะครับ วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจหมวกกันน็อกติดต่อเข้ามาได้เลยนี่ครับที่ Hammerhead สำหรับวันนี้สวัสดีครับ